สวัสดีครับวันนี้เรามาติดตั้งรถ Clicki หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ป้ายทะเบียน แปดเก้าสอง เชียงใหม่เนาะ สีแดงเนาะ คลิก หนึ่งร้อยสิบ ไอ เนาะ ไมล์รถอยู่ที่ ประมาณ สามหมื่น โลเนาะ ตามที่โจรขโมยกันนะครับ เขาใช้เหล็กแหลมๆเนาะ แทงที่รูกุญแจ แทงปุ๊บเขาจะบิดจาก off ไปที่ on แล้วก็สตาร์ทเลย อ่า สตาร์ทไปได้เลย ดังนั้นผู้ผลิตเขาเลยทำที่ปิดรูกุญแจไว้นะครับ เพื่อไม่ให้โจรมาตอกเนาะ แต่ตอนนี้โจรฉลาดแล้ว เอาแม่เหล็กไปเอง เปิดรูกุญแจตอกขโมยได้หมดละ การขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านคือล็อกปิดเสียงครับ กดล็อกสองครั้งนะครับ กดล็อกที่รีโมทสองครั้ง ตึ๊กตึ๊ก กดสองครั้ง ตึ๊กตึ๊ก ถ้าใครมาโดนรถ รถจะไม่ร้องนะครับ การขโมยทั่วไปโดนรถหน่อยก็จะร้องเนาะ ฝนตกฟ้าร้องหน่อยก็จะร้อง การขโมยผมจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผีนะครับ แทงที่รูกุญแจ สมมุตินี่กุญแจผีเนาะ แทง การขโมยทั่วไปโดนรถหน่อยก็จะร้องเนาะ จะให้ทำให้คนอื่นรำคาญ ของผมนี่จะร้องต่อเมื่อ มีคนใช้กุญแจผี สมมุตินี่กุญแจผีนะครับ แทง แทงปุ๊บ เดี๋ยวผมจะบิดพร้อมสตาร์ทให้ดูเนาะ บิดปุ๊บ สตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดกลับก็ไม่หยุดนะครับ จะหยุด จะหยุดต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้น การขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านคือกันน้ำ การขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บ รีโมทโดนน้ำฝนปุ๊บก็พังแล้วเนาะ ก็ต้องซื้อกันขโมยใหม่ กันขโมยทั่วไปจะไม่กันน้ำเนาะ กล่องควบคุมก็จะกันน้ำเนาะ เดี๋ยวผมจะกดสตาร์ทที่รีโมทให้ดูเนาะ ในน้ำเลย กดสตาร์ทให้ดูนะครับ ก็สตาร์ทติดเลยครับ ถ้าจะดับก็กดปลดล็อกนะ อ่า เดี๋ยวกดสตาร์ทอีกที อ่า สตาร์ทได้เลยเนาะ รับประกันให้ปีหนึ่งเนาะ การขโมยรีโมทกันน้ำ ถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถนะครับ แล้วมีโจร ใช้รีโมทนะครับ แทง เราลืมล็อกรถ โจรใช้ใช้กุญแจผีแทงรูกุญแจเรา แล้วก็บิดจาก off ไป on แล้วก็สตาร์ทไป สตาร์ทไปปุ๊บ เราเห็นพอดี ในระยะร้อยเมตรเราเห็นว่ามันขโมยรถไปแล้วให้เราปลดล็อกที่รีโมทนะครับ รถจะดับเองภายในสิบวิเนาะ เราก็ตามไปตืบมันเนาะ ไปเอา เอารถคืนมาเนาะ อ่า ก็ใครอยากติดตั้งก็เว็บไซต์ผมนะครับ กันขโมยรถ ดอท คอม เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สาม หก สี่ หก หก นะครับ ต่อเชียงใหม่ครับ ขอบคุณครับ